สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับสี่ประตูยกสูงนะครับ หนึ่งจุดเก้า HI-LANDER Z นะครับ ก็ถือว่าตัว Z เนี่ยถือเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขาก็คือภายในนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก แอล ดี เอ ก็คือภายในจะใกล้เคียงกับตัวท็อปนะครับ จะพาไปชมรถเดิมๆนะครับ วันนี้ครับจะเป็นไฟหน้านะครับ ตัว Z ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daylight ให้นะครับ จะเป็นแสงสีขาวเปิดกลางคืนก็ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น แอล อี ดี ให้นะครับ กรอบเป็นแนวตั้งนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ มีมาพร้อมเลยนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Double Dimension นะครับ เทาสลับโครเมียมนะครับ ตัวนี้ครับก็สวยงามนะครับ โลโก้ ISUZU จะเป็นโครเมียมนะครับ ไฮแลนเดอร์ถือเป็นรถยกสูงอีก ซึ่งจะมีโป่งล้อกว้างนะครับ มีสัญลักษณ์ Highlander นะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับคุณลูกค้าครับจะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ หก ก้านนะครับ สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ Dueler ซีรีส์ยางจะเป็นที่ สองหกห้า นะครับ หกสิบ อาร์ สิบแปด ครับ ก็คือเป็นรถยกสูงนะครับ ตัวนี้จะมีปัดน้ำฝนตัวนี้ฉีดที่ก้านนะครับ เป็นแบบ built-in มาเลยนะครับนี่ครับ ครับมาพร้อมเลยเสาอากาศจะอยู่ด้านบนนะครับ เหนือศีรษะนะครับ กระจกด้านข้างดีไซน์สวยงามก็คือเป็นแบบ two-tone มีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ บันไดข้างนะครับ สีบรอนซ์นะครับ ตัวนี้จะยาวตั้งแต่ซุ้มล้อหน้านะครับ จนถึงซุ้มล้อหลังนะครับ ซึ่งต่างจากตัว cab นะครับ มีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ตัว มือจับโครเมียมนะครับ มีมาให้พร้อมเลย ภายในรถนะครับ ก็ดีไซน์สวยงามครับ แผงข้างจะเป็นหนังนะครับ เดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็เพิ่มนี่ครับพักแขนเป็นดำเงานะครับ ก็ถือว่าสวยงาม คอนโซลก็บุนุ่มนะครับ อย่างดีนะครับ สีดำนะครับ มีไล่เฉดสีนะครับ มีที่เก็บของแล้วก็กล่องเก็บสมุดรับประกันนะครับ จอสัมผัส เจ็ด นิ้วนะครับ แอร์พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี มีให้นะครับ เกียร์ manual หก speed นะครับ เบรกมือตรงกลางนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วนะครับ จุดเด่นตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนัง Coolmax นะครับ สีดำนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือเบาะซึ่งมีคุณสมบัติก็คือไม่ดูดซับความร้อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูตอนสองของตัว Z นะครับ ตัวนี้ครับนี่ครับแผงข้างเป็นหนังนะครับ นี่ครับพักแขนเป็นดำเงานะครับ ภายในก็โทนสีดำทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าแล้วก็ตัวนี้เพิ่มความเย็นสบายก็คือที่คอนโซลกลางมีช่องแอร์แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ให้นะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างแล้วก็นั่งสบายนะครับ ตัวนี้เพิ่มลำโพง tweeter นะครับที่ บนเพดานให้ครับมีมาพร้อมเลยแบบนี้นะครับสำหรับตัว Z ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ฝาถังน้ำมันครับอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็มาดูที่ไฟท้ายครับ Duo Sonic แอล อี ดี นะครับสองดวงนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ กันชนท้ายตัวนี้แบบ Two Tone Built-in นะครับ แบบนี้เลยครับ Isuzu D-Max แล้วก็มีนะครับเกรด Z ติดไปที่ตัวด้านขวาของตัวรถนะครับ เนี่ยครับตัวนี้มีมือจับเป็นโครเมียม แล้วก็มีกล้องหลังนะครับแบบ built-in มาเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เมื่อใส่เกียร์ถอยภาพจะอยู่ที่จอด้านหน้านะครับ คุณลูกค้าสามารถมองเห็นได้ชัดครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับนี่ครับดีไซน์สวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวล้อของตัวยกสูงตัว Z ตัวนี้ก็จะเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ พร้อมกับยาง Bridgestone Dueler นะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ สาม มีไล่ฝ้าหลังมาพร้อมเลยนะครับ มือจับโครเมียมมีบันไดข้างพร้อมนะครับ แล้วมาดูด้านผู้ขับขี่นะครับ นี่ครับแผงข้างก็ดีไซน์สวยงามครับ แผงข้างหนังครับ เดินด้ายสีบรอนซ์นะครับ พักแขนดำเงานะครับ มีเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าปุ่มพับกระจก ข้างมีให้พร้อมครับ ปุ่มปรับ กระจกด้านข้างมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็เบาะคนขับเนี่ยปรับสูงต่ำได้นะครับ เป็นเบาะสีดำ Coolmax นะครับ แล้วก็พวงมาลัย power นะครับเนี่ยครับหุ้มหนังนะครับ พร้อม multifunction แล้วก็มี cruise control ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ ความปลอดภัยถือว่าเพียบพร้อมนะครับ เบรก เอ บี เอส Airbag คู่นะครับ ระบบการลื่นไถลนะครับ เนี่ยครับ ปุ่มปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับ แบบ Bi แอล อี ดี มีให้พร้อมนะครับ ถือเป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เพราะลูกค้าเนี่ยชอบก็คือภายในจะสวยงาม ใกล้เคียงกับตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับวันนี้ก็พาชมนะครับสวยๆครับของตัว Z Highlander นะครับ ก็เป็นเจ้าของง่ายๆครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือติดต่อที่ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ เบอร์มือถือ ไอ ดี ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับ ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ